แนวความคิดที่ว่า เอ๊ะจั่งใดสิมีรายได้ซุมื้อนะครับ ผมก็ปลูกกอไผ่ไว้ประมาณ บงหวานไว้สิบกว่ากอ ก็ถือว่าทำเงินได้นะครับ เพราะว่านอเขาออกดก ในรอบหนึ่งต่อมือเว้นมือก็เก็บได้เกือบมือละเกือบสิบกิโลอยู่นะครับ ถือว่าเป็นอีหยังที่ทำเงินกะ ได้เล่าประสบการณ์แชร์ให้ทุกคนทุกท่านได้ประหยัดลดต้นทุน นะครับ เอาไปลองเฮ็ดลองใส่เบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาคุ้มแล้วมันจะได้ประโยชน์หลายอย่าง ประหยัดเงินนะครับได้ความชุ่มชื้นหน่อไม้ออกดี นะครับ สิ่งหมู่นี้เอาไปเฮ็ดได้กับไผ่ทุกอย่างทุกชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นไผ่สดิ้งก็เอาไปใส่ได้คือกัน เบิ่งหน่อออกมานะครับ ขาว ขาวงามจูนพูนปานหน่อนั่งดินเอาโลด นะครับ นี่อีกหน่อหนึ่ง จะสะอ่อนนะครับ หน่อขาวงามครับ ประหยัดต้นทุน ที่สำคัญตรงพื้นดินตรงนี้จะ มีความชุ่มชื้นนะครับนี่ ชุ่มชื้นจากใบไม้ที่เรากวาด รอบๆโคนไผ่มาใส่ ซอยได้หลายที่เดียวเลย ดีมากครับ วัสดุที่ดีที่สุดในการคุ้ม เหง้า ไผ่เฮ็ดให้ความชุ่มชื้น ดีก็คือตัวเขาเองนะครับใส่ใบจากของเขาเอง หนึ่งก็เป็นการลดต้นทุนของเรา ในเรื่องการไปหา วัสดุอื่นมามาคุ้มนะครับ แล้วก็สองก็คือ ให้ความชุ่มชื้นได้ดี เราก็เพียงแค่มากวาด กวาดใบไผ่ตอมใส่เหงาเลยนะครับ เราก็ตอมไปเรื่อยๆนะครับตอมจักสองเทื่อเพราะว่าถ้าใบไผ่หล่นมาทันได้หลายเราก็เริ่มกวาดมาตอมกันเป็นเหงาเป็นสุมขึ้นสุมขึ้นจั่งซี้นะครับ ก็จะเฮ็ดให้หน่อไม้ออกดี เพราะว่าใบไผ่นี่ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้น ได้หลายทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มให้น้ำนะครับพอให้น้ำซุ่มๆว่าสิเป็นแบบระบบน้ำหยดหรือว่า แบบขุดหลุมอ้อมก็ได้เราก็อย่าลืมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใส่ปุ๋ย แนะนำเป็นปุ๋ยยูเรีย ควรจะใส่อัตราประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆบ่ควรจะหลายกว่านั้น แล้วก็เว้นระยะห่างอยู่ประมาณยี่สิบมื้อ ถ้าเฮ็ดไผ่นอกฤดู แนะนำให้มีการผสมน้ำมาหดเอา เพราะว่าความชุ่มชื้นของเหง้า จะบ่หลายเท่า ในช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่เราโรยเอาได้อยู่ครับ ผมคลิปหน้ามีหยังดีๆก็สิมาแนะนำคือเก่า ครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ